สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องลักษณะคำไทย คำภาษาถิ่น และคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยกันค่ะ มารู้จักคำไทยแท้กันก่อนนะคะ ลักษณะของคำไทยแท้คำว่าอ้วน ดูได้จากข้อสังเกตดังนี้ 1. ใช้รูปวรรณยุกต์เพื่อเพิ่มความหมายของคำ 2. เป็นคำพยางค์เดียว คำไทยแท้จะเป็นคำพยางค์เดียวโดดๆ 3. คำไทยแท้จะไม่มีตัวการันต์ 4. คำไทยแท้จะใช้ตัวสะกดตรงตามมาตรา ซึ่งคำว่า อ้วน มีนอหนูเป็นตัวสะกด นอหนูอยู่ในมาตราแม่กน พยัญชนะฆอระฆัง และศอศาลา ส่วนใหญ่จะเป็นคำภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต แต่มีคำที่ขึ้นต้นด้วยฆอระฆังและศอศาลา บางคำที่เป็นคำไทยแท้ เช่น ค่าศอก ตัวอย่างคำไทยแท้ คำว่าแม่เป็นคำเรียกเครือญาติของคนไทย คำว่ากางเกงเป็นคำไทยแท้ คำว่าแขนเป็นคำไทยแท้ คำว่าบ้านเป็นคำไทยแท้ เพราะเป็นคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราและมีเสียงวรรณยุกต์ด้วยนะคะ ต่อไปเรามารู้จักคำภาษาถิ่นคือ ภาษาเฉพาะของท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง ใช้เฉพาะในท้องถิ่นนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันในการสื่อสาร ซึ่งภาษาถิ่นนั้นจะมีลักษณะเฉพาะตัวทั้งถ้อยคำและสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่นแบ่งออกเป็น 4 ประเภทดังนี้ 1. ภาษาถิ่นกลางหรือภาษาไทยมาตรฐาน 2. ภาษาถิ่นเหนือ 3. ภาษาถิ่นอีสาน 4. ภาษาถิ่นใต้ ตัวอย่างคำศัพท์ภาษาถิ่น ภาษากลาง สับปะรด ภาษาเหนือ มะขนัด ภาษาอีสาน บักนัด ภาษาใต้ ยานัด ภาษากลาง ฝรั่ง ภาษาเหนือ บักแกว ภาษาอีสาน บักสีดา ภาษาใต้ ชมพู่ ภาษากลาง มะละกอ ภาษาเหนือ บกล้วยเตส ภาษาอีสาน บักหุ่ง ภาษาใต้ ลอกอ ภาษากลาง ยาย ย่า ภาษาเหนือ แม่อุ๊ย ภาษาอีสาน แม่ใหญ่ ภาษาใต้ แม่เฒ่า ภาษากลาง ตา ปู่ ภาษาเหนือ พ่ออุ๊ย ภาษาอีสาน พ่อใหญ่ ภาษาใต้ พ่อเฒ่า ภาษากลาง อร่อย ภาษาเหนือ ลำ ภาษาอีสาน แซ่บ ภาษาใต้ หรอย ต่อไปเราไปรู้จักคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย มีอยู่ด้วยกันสองภาษานะคะ ภาษาแรกคือคำภาษาอังกฤษจะแบ่งเป็นคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติ ภาษาที่สองคือภาษาจีนนั่นเองค่ะ เราไปดูคำภาษาอังกฤษในภาษาไทยกันก่อนค่ะ ยกตัวอย่างคำว่า ฟุตบอลสังเกตคำอ่านนะคะ คอมพิวเตอร์แอปเปิลจะสังเกตว่าคำภาษาอังกฤษเมื่อเราอ่านออกเสียงจะใช้ตัวสะกดตรงตามมาตราภาษาไทย และใช้เสียงวรรณยุกต์เพื่อให้ออกเสียงใกล้เคียงกับเจ้าของภาษา แต่เวลาที่เราเขียน เราจะไม่ใส่วรรณยุกต์นะคะ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่แพร่หลาย ใช้เป็นภาษากลาง หรือภาษาสากลในการสื่อสารทั่วโลก ดังนั้นคำที่มาจากภาษาอังกฤษจึงแทรกซึมเข้ามาอยู่ในภาษาไทยด้วยสาเหตุหลายประการ เช่น การค้าขาย การศึกษา การกีฬา เป็นต้น ลักษณะคำภาษาอังกฤษที่นำมาใช้ในภาษาไทย มีอยู่สองลักษณะ คือลักษณะที่ 1 คำทับศัพท์ ลักษณะคำทับศัพท์นี้ก็คือนำมาใช้โดยตรง ไม่ได้กำหนดคำไทยขึ้นใช้แทน เมื่อเขียนเป็นภาษาไทยจะไม่ใส่รูปวรรณยุกต์ แต่เมื่อเราอ่านออกเสียงเราจะออกเสียงวรรณยุกต์ให้ใกล้เคียงกับสำเนียงภาษาเดิม และออกเสียงตัวสะกดตามมาตราตัวสะกดของไทยค่ะ ตัวอย่างคำทับศัพท์ 1. Computer คอมพิวเตอร์ 2. Technology เทคโนโลยี 3. Website เว็บไซต์ 4. Internet อินเทอร์เน็ต ซึ่งคำทับศัพท์ก็คือคำที่รับมาจากภาษาหนึ่ง แล้วนำมาใช้อีกภาษาหนึ่ง โดยวิธีการถ่ายเสียงและถอดอักษร ซึ่งเวลาอ่าน เราจะอ่านออกเสียงเหมือนมีวรรณยุกต์ แต่เวลาเขียนคำทับศัพท์จะไม่ใส่วรรณยุกต์ลงไปค่ะ ลักษณะที่ 2 ศัพท์บัญญัติ คำที่ทางการกำหนดคำไทยขึ้นใช้แทนศัพท์ภาษาอังกฤษ เพื่อให้คนทั้งประเทศใช้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ผู้ที่กำหนดศัพท์บัญญัติคือสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ตัวอย่างศัพท์บัญญัติ คำแรกคำว่าแท็กซี่ เรากำหนดคำไทยใช้แทน เรียกว่ารถยนต์รับจ้างสาธารณะ คำว่าพาสปอร์ต ศัพท์บัญญัติ ใช้คำว่าหนังสือเดินทาง คำว่าออฟฟิศ ศัพท์บัญญัติ ใช้คำว่าสำนักงานหรือที่ทำการ เราจะใช้ศัพท์บัญญัติก็ต่อเมื่อทำหนังสือเพื่อส่งทางราชการค่ะ ต่อไปเรามาดูคำภาษาจีนที่นำมาใช้ในภาษาไทยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า โจ๊ก ก๋วยเตี๋ยว เฉาก๊วย ตะหลิว เราจะสังเกตได้ว่าคำว่าโจ๊ก ก๋วยเตี๋ยว เฉาก๊วย ตะหลิว จะเป็นคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราในภาษาไทย แล้วยังใช้รูปวรรณยุกต์เพื่อให้เราสามารถออกเสียงใกล้เคียงกับภาษาเดิมให้มากที่สุดค่ะ ภาษาจีนที่นำมาใช้ในภาษาไทยนะคะ ส่วนใหญ่เราจะนำมาใช้โดยตรง ไม่ได้กำหนดคำไทยขึ้นใช้แทน เมื่อเขียนเป็นภาษาไทยจะใส่รูปแบบวรรณยุกต์ลงไป เพื่อให้เราสามารถออกเสียงใกล้เคียงกับสำเนียงภาษาเดิมค่ะ
หลังจากที่รับชมคลิปจบแล้ว หวังว่าทุกคนได้รับความรู้ มีความเข้าใจเรื่องลักษณะคำไทย คำภาษาถิ่น และคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยกันแล้วนะคะ ขอให้นักศึกษานำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการเรียนรู้ และนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ